รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขมีความก้าวหน้าขอให้สมความปรารถนาอะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่เป็นความผิดหวังก็ขอให้มาลายหายไปกับปีเก่านะครับหลายคนบอกว่าแหมน่าจะ อวยพรปีใหม่กันเร็วกว่านี้ทำไมล่ะก็ไปดูที่ตลาดหุ้นสิ ก็ถือว่าเป็นการรับน้องกันหนักหน่อยสำหรับตลาดหุ้นต้นปีกันแล้วกันนะครับ ผลนั้นมาจากการที่ตลาดหุ้นจีนปรับลดลงค่อนข้างเยอะเป็นตลาดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่นะครับลงเยอะขนาดที่ทางการจีนต้องงัดเอา circuit breaker ออกมาใช้พักการซื้อขายไปชั่วคราวนะครับแล้วก็ส่งผลลบทางจิตวิทยาต่อหุ้นในแถบภูมิภาคนี้รวมทั้งตลาดหุ้นบ้านเราด้วย หนึ่ง สอง ก็คือแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติและน่าจะเป็นสถาบันน่าจะเป็นแรงขายติดปลายนวม ตอนปลายปีพักหนาวเร็วไปหน่อยหรือเปล่าเขาขายหุ้นในกลุ่มสื่อสารเยอะก็เลยยังขายไม่หมด พอเปิดมาปุ๊บ แรงขายหุ้นในกลุ่มสื่อสารที่มาจากต่างชาติก็เลยยังมีออกมาอีกล็อตหนึ่งนะครับแล้วก็มากพอที่จะฉุดดัชนีให้ปรับลดลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่สองยังไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนะครับแค่สองเรื่องก็มากพอที่จะฉุดดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราให้ปรับลดลงมาอย่างที่เห็นนะครับล่าสุดครับก่อนจะไปดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไปดูราคาทองคำกันก่อนทองเขาบอกว่าชอบข่าวไม่ค่อยดีถ้าจะจริงราคาทองคำบ้านเราปรับขึ้นสามรอบรอบละห้าสิบบาทรวมสามรอบราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทสามสิบหกบาทสิบแปดสตางค์ต่อดอลลาร์ราคาทองที่ฮ่องกง หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญห้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ด้วยกันส่งผลทำให้ราคาทองคำบ้านเราล่าสุดหลังจากปรับขึ้นมาสามรอบรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาล่าสุดเป็นดังต่อไปนี้ครับราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ หนึ่งห มื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับทองพุ่งสวนขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในวันนี้ส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเป็นยังไงบ้างหลังจากในช่วงครึ่งวันเช้าดัชนีติดลบไปสิบห้าจุดนะครับตอนปิดครึ่งวันติดลบไปสิบห้าจุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทพอมาล่าสุดนั้นยังคงติดลบอยู่นะครับดัชนีตั้งแต่เปิดเนี่ยอยู่จุดสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก จุดจากนั้นลงไปต่ำสุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง จุดนะครับล่าสุดดัชนีติดลบ ยี่สิบสอง จุดดัชนีติดลบ ยี่สิบสองจุดแปดสี่ จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบห้า ล้านบาทโดยมี Advanced Info Service ซื้อขายอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทปรับตัวลดลงมา สิบ บาทจากแรงเทขายสถาบันซึ่งมีความน่าจะเป็นสูงที่จะเป็นสถาบันต่างชาติขายออกนะครับ อันดับสองเป็นตัวแม่ของ Advanced ก็คือ InTouch หรือ Shin Corporation สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปรับตัวลดลงมา สามบาทยี่สิบห้าสตางค์อันดับที่สามเป็นหุ้นของปตท.เมื่อครู่นี้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆยังบวกอยู่เลยนะครับล่าสุดปตท.ราคามายืนเท่ากับปิดตลาดปีที่แล้ว สองร้อยสี่สิบสี่ บาทราคาไม่เปลี่ยน อันดับที่สี่เป็น K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา สาม บาทและอันดับที่ห้าเป็นหุ้นของ เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สามร้อยสี่สิบสอง บาทปรับตัวลดลงมา สี่ บาทนี่คือ ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเหตุที่หุ้นลงเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจจีนแล้วก็ตลาดหุ้นจีนที่แผ่นดินใหญ่ดำดิ่งจนกระทั่งมีการงัด circuit breaker ออกมาชะลอเรื่องเกี่ยวกับแรงเทขายของสถาบันจากต่างชาตินะครับในเรื่องหุ้นในกลุ่มสื่อสารบ้านเราล้วนแต่เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับลดลงมาเยอะอย่างที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวไปฟังมุมมองอย่างละเอียดจากนักวิเคราะห์กันดีกว่าครับสดตรงไปที่ท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ เค เค Trade คุณธลิสาชัยสุนทรโยธินพร้อมแล้ว อ๋อคุณธริสาอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปที่ผู้สื่อข่าวคนเก่งก่อนนะครับสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับสวัสดีปีใหม่ครับปุ๋ยครับ
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังแล้วก็พี่ยุทธด้วยค่ะ
ใครทำสีแดงเปื้อเปื้อนอะไรแถวๆตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่าโอ้โหแดงเถือกตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ค่ะก็ไม่ดีเลยนะคะสำหรับวันนี้การเปิดมาแล้วก็ลบตามแต่ว่าก็เขาบอกว่าเป็นเป็นหลายหลายตลาดเลยใช่ไหมคะพี่ยุทธ
แหม แถวๆนี้สีสีเดียวกันเยอะนะฮะสีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูแต่ไปดูเรื่องที่ว่ากันว่า
ทั่วโลก ค่ะ
น่าจะมีน้ำหนักต่อตลาดมากยิ่งขึ้นด้วยก็คือเรื่องซาอุกับอิหร่านใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะก็หลังจากที่เกิดความขัดแย้งขึ้นอย่างชัดเจนนะคะถึงขั้นไหนถึงขั้นประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูต
อืม
นะคะระหว่างคู่ของซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่านเนี่ยซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกที่อยู่ในกลุ่มโอเปกใช่ไหมคะพี่ยุทธ
ครับ
ก็เลยสร้างความวิตกกังวลทันทีเลยต่อเรื่องของตลาดน้ำมัน
อืม
อ่าว่าเอ๊ะสองคนนี้ทะเลาะกันเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันอย่างไรหรือไม่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทางจิตวิทยาทันทีค่ะก็ทำให้มีผลในเรื่องของราคามีการปรับเพิ่มขึ้นทันทีประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกหลังจากที่มีข่าวเรื่องของปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบไปอย่างสัญญาน้ำมันดิบ
อืมอืมอืม
เวสต์เท็กซัสเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะพี่ยุทธก็ไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเหรียญนะคะต่อบาร์เรลเบรนท์ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ก็เป็นการดีดตัวขึ้น ในปีใหม่นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความกังวลของตลาดเกี่ยวกับความตึงเครียดที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะถ้าหากว่าดูไปแล้วแม้ว่าราคาน้ำมันจะพุ่งขึ้นแต่เมื่อดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ภาวะอุปทานน้ำมันดิบก็ยังคงล้นตลาดอยู่ยังไม่เปลี่ยนนะคะ
ปุ๋ยกำลังจะบอกว่าอาจจะเด้งแบบประเดี๋ยวประดาวใช่ไหม
ใช่มันน่าจะขึ้นอย่างประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่านะคะก็เลยสอบถามไปที่คุณมนูญสิริวัลค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานวันนี้ตรวจสอบคือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังยังยังไม่ได้เริ่มยัง
<laughs> ยังไม่กลับมาเลย
หลายท่านอาจจะหยุดหยุดต่อเนื่องอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยอาจารย์มนูญก็เลยอธิบายให้ฟังบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการตกอกตกใจกันในตลาดน้ำมันนะแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานที่แท้จริงของตลาดเนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะ
ครับ อืม
ยกเว้นว่ามันความขัดแย้งครั้งนี้มันขยายผลรุนแรงบานปลายไปถึงเรื่องของการเกิดสงคราม
ครับ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างเงี้ยมีความขัดแย้งกันเนี่ยเทรนด์หรือว่าทิศทางของราคาน้ำมันในปีนี้ก็จะไม่เปลี่ยนเพราะปัจจัยพื้นฐานไม่เปลี่ยนเลยค่ะพี่ยุทธ
ครับแล้วก็ส่งผลต่อปตท.ด้วยยังเป็นบวกได้ระหว่างวันนะครับอ่าตอนนี้ถือว่าถึงแม้ว่าไม่บวกแต่คนอื่นเขาลบกันปตท.ยังยืนอยู่ได้นะครับอันนี้น่าจะส่งผลมาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
หุ้นอย่างปตท.ด้วย ในการที่ราคาน้ำมันมันดีดเด้งขึ้นมาจากความขัดแย้งความตึงเครียดระหว่างซาอุกับอิหร่านนะครับกลับมาดูบ้านเรากันต่อดีไหมครับปุ๋ยครับเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
มีข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือเปล่าครับปุ๋ย
ใช่ค่ะ ก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะ มันมีเว็บขึ้นแล้วนะคะสำหรับเรื่องของพระราชกำหนดการยกเว้น
ครับ
แล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับภาษีอากร
อืม
ตามประมวลรัษฎากร สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็พระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการลดอัตราและยกเว้นรัษฎากรฉบับที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า คือฟังชื่อภาษาเนี่ยโหภาษากฎหมายมันไม่ค่อยเข้าใจสาระสำคัญมันเป็นยังไงนะคะ
อ่า ฟังยาก ครับ
อันนี้ก็มีการอธิบายมาจากคุณประสงค์ภูลธเนศนะคะท่านอธิบดีกรมสรรพากรก็บอกว่า เรื่องของกฎหมายสองฉบับเนี่ยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา สาระสำคัญเลยนะคะของพรกดังกล่าวก็คือจะให้บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะซึ่งมีรายได้ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทซึ่งเกิดขึ้นในรอบบัญชีที่ผ่านมาสิบสองเดือนเนี่ย
ครับ
ได้รับการยกเว้นจากการตรวจสอบไต่สวน
อืม
ประเมินหรือว่าสั่งให้เสียภาษีและความผิดทางอาญาตามประมวลรัษฎากรแต่บริษัทเหล่านี้ที่จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องถูกตรวจสอบอะไรเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการ แสดงจุดยืนที่จะทำบัญชีให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของกิจการที่เรียกว่าใช้บัญชีเดียว
อ่าเข้ามาสู่ระบบภาษีเข้ามาสู่ระบบภาษีให้ถูกต้องซะ
นี่ก็สงสัยว่าเอ๊ะบัญชีเดียวเป็นยังไง ใช่
อ่า
ก็มันมีคำหนึ่งตรงตรงตอนนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆเลยว่าบัญชีเดียวมันมาจากยังไงมันคืออะไรนะคะทีนี้ก็เลยถามไปทางคุณประสงค์คุณประสงค์บอกว่าอย่างนี้ค่ะคือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนะคะอย่างผู้ประกอบการบางรายเนี่ยเวลาจะขอธนาคารก็จะทำบัญชีบัญชีหนึ่ง
ครับ อ่า อืม
อ่าจะไปเสนอขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นอาจจะอีกบัญชีหนึ่ง
ครับ
ต่อไปเนี้ยขอให้มีบัญชีเดียว
อ่า
สอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการให้เป็นอย่างนี้
อ่านะเข้ามาสู่ระบบซะ
อ่าแล้วก็ต้องแสดงจุดค่ะใช่ต้องแสดงจุดยืนดังกล่าวเนี่ยนะคะเอ่อโดยผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์กรมสรรพากรตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า มีนาคมด้วย
อื
พอทำอย่างนี้เราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรตามมา
ม ครับ
ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกำไรสุทธิในรอบเวลาบัญชีของปี ห้าเก้า
อ่า
นะคะแล้วก็ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบเวลาบัญชีปี หกสิบ สำหรับกำไรส่วนที่ไม่เกิน สามแสน บาท
ครับ
อ่าแล้วก็ยังได้ลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเหลือร้อยละสิบของกำไรสุทธิ
อืม
สำหรับกำไรสุทธิส่วนที่เกิน สามแสน บาทด้วย
ครับโหต้องบอกว่าต้องบอกว่าลดแลกแจกแถมกันเยอะเลยเข้าสู่ระบบเถอะนะบรรดาผู้ประกอบการ
นะคะ ใช่ ค่ะ
เอส เอ็ม อี ทั้งหลายกรมสรรพากรกำลังกวักมือเรียกนะครับนี่เป็นสัญญาณล่าสุดที่ส่งออกมา
อืม ค่ะ ใช่
วันนี้ใช่ไหมครับปุ๋ยส่วนส่วนเรื่องเกี่ยวกับการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยยกยอดไปกว่าจะมีผลกว่าจะมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการกว่าจะมีผลบังคับใช้เห็นว่าปีนู้นเลยเหรอครับปุ๋ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเสนอปรับเพดานเรื่องของภาษี
อ่า
บุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะให้ลดลงมาจาก
ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันเพื่ออะไรเพื่อให้สอดคล้องกับการลดเพดานของนิติบุคคลไปก่อนหน้านี้นะคะพี่ยุทธซึ่งตรงนี้เขากำลังทำอยู่ทำเรื่องอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จไตรมาสแรกของปี
อ่า ครับ อ่า ครับ
นะคะซึ่งอันนี้จะมีผลในปีไหนปีภาษีหกสิบซึ่งเราจะต้องไปชำระกันปีหกหนึ่งค่ะ
อืม ปีหกหนึ่ง นะฮะก็ก็เดี๋ยวติดตามดูกันแล้วกัน
อือฮึ
นะตอนนี้เป็นยาหอมให้ดมก่อน <laughs> เอาละครับดูเวลาแล้วน่าจะได้อีกสักข่าวหนึ่งไปดูเงินเฟ้อกันหน่อยดีไหมครับปุ๋ยเห็นว่ามีการสรุปตัวเลขเงินเฟ้อทั้งปีห้าแปดที่ผ่านมาหมาดๆเลยใช่ไหมครับ
ยาหอมก่อนใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆวันนี้มีการแถลงตัวเลขเป็นเงินเฟ้อของเดือนธันวาคมนะคะเฉพาะเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าเงินเฟ้อมันติดลบไป
ครับ
ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเนื่องจากราคาน้ำมันตลาดโลกลดลงนะคะแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรบางอย่างก็มีผลผลิตออกมาสู่ตลาดจำนวนมากก็เลยทำให้ราคาเนี่ยลดลงด้วย
ครับ อืม
ทีนี้พอมีตัวเลขของเดือนธันวาแล้วก็เลยไปสรุปกันทั้งปีห้าแปด
ครับ
ปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ซึ่งถือเป็นการติดลบครั้งแรกเลยในรอบหกปี
ครั้งเป็นการเงินเฟ้อทั้งปีติดลบครั้งแรกในรอบหกปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็มองไปถึงปีนี้ปีห้าเก้าซิกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ยังไงก็เขาบอกว่าเขาคาดการณ์ไว้ที่
อ่า ครับ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินเฟ้อปีนี้แต่ว่าก็จะมีการติดตามทบทวนทุกๆไตรมาสหรือว่าทุกๆสามเดือนค่ะพี่ยุทธ
น่าจะต้องดูราคาน้ำมันด้วยใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเอาละครับแหมมีหลักเรื่องหลายประเด็นสัปดาห์นี้น่าจะคึกคักอ่าไม่คึกคักได้ไงดูตลาดหุ้นสิ <laughs> ดูเดือดตั้งแต่ต้นปีเลยนะปีนี้น่าจะสนุกปีลิงว่องไวนะครับเอาละครับขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับปุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุทธ
ครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับหลายเรื่องละครับเรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่เด้งขึ้นมาหลังจาก ซาอุประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่านนะครับแล้วก็ข่าวดีสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่จะมีการคล้ายๆกับนิรโทษกรรมไม่ตรวจสอบภาษีย้อนหลังแต่ว่าต้องเข้ามาสู่ระบบนะเข้ามาเสียภาษีให้ถูกต้องซะลดแลกแจกแถมกันเพียบเลยแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อล่าสุดนะติดลบครั้งแรกในรอบหกปีสำหรับเงินเฟ้อทั้งปีห้าแปดที่ผ่านมานะครับ